สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมทัชนะครับ แล้วก็มากับพี่ตุ๊กตาเหมือนเดิมใช่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้เป็น episode ที่ ห้า นะครับ ที่เป็น
ค่ะ
Risland Podcast นะครับ
ค่ะ น้องทัชคิดไม่ถึงเหมือนกันนะว่าเราจะมาถึง
ขอ
episode ที่ห้าแล้วเนี่ย <laughs>
เรามาได้ไกลมากนะครับ <laughs> ก็ episode นี้นะครับ ขอ recap ก่อนว่า episode ที่แล้วเรามีการพูดถึงเกี่ยวกับการปล่อยเช่านะครับ หรือว่าการลงทุนอสังหา
ค่ะ
แล้วก็เพื่อเน้นเกี่ยวกับผลตอบแทนจากค่าเช่า
ค่ะ
ครับ มาในวันนี้ episode นี้เราจะพูดถึงเกี่ยวกับการเจาะลึกลงไปว่าการปล่อยเช่าอ่ะมันมีขั้นตอนมีวิธีอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะ น้องทัช
ครับ อยากให้พี่ตุ๊กตาช่วยเล่าหน่อยว่าปกติแล้วอ่ะคนคนนึงอ่ะสมมุติซื้อคอนโด แล้วอยากปล่อยเช่าอ่ะเราทำยังไงบ้าง
อืมโอเค
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นการเล่าจากประสบการณ์จริงอะนะคะของพี่ลูกตา
ครับ
คนคนหนึ่งในการลงทุนซื้อคอนโดจะปล่อยเช่าต้องทำยังไงบ้างใช่ไหม
ครับ
คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ย หลังจากที่เราโอนคอนโดมาเสร็จใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็จะต้องรีบละอันดับแรกในการทำการตกแต่งห้องของเราให้มันสวย
อืม ครับ
บางคนเนี่ยอาจจะตกแต่งเองนะคะ ไปอีเกียหรือว่าไปแบบตาม Index ไป เอส บี อะไรพวกเนี้ย
อืม
แล้วก็ซื้อมาตกแต่งเอง
ครับ
อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง แล้วก็บางคนอาจจะจ้าง interior นะคะในการมาตกแต่งห้องให้ก็แล้วแต่คนแล้วแต่
ครับ อืม
option ว่าต้องการความสวยงามของห้องประมาณไหนนะคะ ก็มีสองแบบ
ครับ
ซึ่งพี่ลูกตาเองก็เคยทำมาทั้งสองอย่าง ง่ายที่สุด
อืม
อย่างเช่นคอนโดพวกเกรดแบบเอ่อที่เป็น low end new entry อะไรอย่างเงี้ย พี่ก็จะไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ง่ายๆนะคะ หลักๆสำหรับผู้เช่าก็จะเป็นพวกโซฟากับเครื่องใช้ไฟฟ้า
ครับ
แน่นอนเครื่องซักผ้าทีวีตู้เย็นต้องมีให้เขานะคะ โซฟาโต๊ะทานข้าวโต๊ะทำงานเตียงนอนผ้าม่าน หลักๆก็คือ basic เท่านี้แหละ เป็นของที่จำเป็นหลักๆให้เขา
อืม ครับ
ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นตกแต่งเสร็จเนี่ยก็ต้องทำการหาผู้เช่าใช่ไหมคะในการที่จะมาเช่าเรา
ครับ
เพราะว่าดีที่สุดในการลงทุนปล่อยเช่าก็คือห้องห้ามว่าง พอห้องว่างมันคือต้นทุนใช่ไหมคะ
อา
เราก็จะมีต้นทุนจากที่เราคำนวณเรื่องยิวไปใช่ไหมคะน้องทัช
ใช่ ใช่ครับ
มันก็จะเป็นแบบเราก็จะมีตัวหารคือแบบจะมีรายได้ที่น้อยลงแต่ตัวหารที่มากยิวเราก็จะต่ำ เพราะฉะนั้นเพื่อลดความเสี่ยงก็คือตกแต่งห้องให้เร็วที่สุด เรารีบหาผู้เช่าให้เร็วที่สุดนะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นคร่าวๆก่อน
ครับ
แล้วก็พอได้ผู้เช่าปุ๊บเนี่ย เราก็จะต้องมีการเตรียมเอกสารเรียกว่าสัญญาเช่านะคะ
ครับ
สัญญาเช่าก็ต้องดูให้ครอบคลุมให้ระมัดระวัง จะแยกเป็นเฉพาะเช่าห้องหรือว่าเช่าห้องพร้อมเฟอร์นิเจอร์ หรือจะแยกเป็นสอง item ก็ได้นะคะ
อืม
แล้วก็ต้องรับรัดกุมว่าเขาจะต้องเช่าภายในระยะเวลาเท่าไหร่อยู่ที่ตกลง โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายปีนะคะ
ครับ
แล้วก็เราปล่อยเช่าเองไหม ถ้าปล่อยเช่าเองก็จะไม่ได้มีเรื่องของค่าคอมมิชชั่นอะไรพวกนั้นเดี๋ยวน้องทัศน์
อา
plan ไว้จะพูดใน episode ต่อไปใช่ไหมคะ
อา เดี๋ยวเราไป Future Plan ดีกว่า
Future Plan แต่ถ้าสมมุติเราปล่อยเช่าเองก็ดี
ครับ
ก็สัญญาเช่าเนี่ย ถ้าเราไม่รู้จริงๆว่าอยู่ตรงไหนก็ search หาใน Google ได้นะคะ มันก็จะมีตัวอย่างพวก lease agreement ต่างๆ อยู่ในนั้นเยอะแยะ
อืม
ทั้งฉบับภาษาไทยและฉบับภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะมีจากหลายแหล่งที่เราสามารถหาได้หรือง่ายๆก็คือจากพวกกรมที่ดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมี
ครับ อืม
format พวกนี้อยู่
ครับ
ก็ก็ต้องเตรียมการ plan ให้ดี แล้วก็ถ้าได้ผู้เช่ามาถึงปุ๊บ ก็จะต้องนัดวันเขาจะเข้าอยู่เมื่อไหร่ เขาควรจะต้องวางมัดจำเราก่อนไหม วางมัดจำมาเท่าไหร่ โดยทั่วไปเนี่ยค่ะ เวลาคนเช่าเนี่ยเราจะเก็บค่าเช่าล่วงหน้า สาม เดือน ซึ่งแบ่งออกเป็นเหมือนกับเอ่อเป็น deposit หนึ่ง เดือนใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็อีก สอง เดือนเป็นพวกเงินประกันนะคะ แล้วก็เงินที่แบบเดือนสุดท้ายที่เขาจะอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ก็กฎหมายใหม่เนี่ยออกมาว่าไม่ให้เก็บเกินกี่เดือนอะไรยังไง แต่ว่าณปัจจุบันนี้ก็พูดตรงๆพี่ตุ๊กตาก็ยังต้องเก็บค่าเช่าล่วงหน้า สาม เดือนเพื่อป้องกันความเสี่ยงนะคะ เพราะว่าก็เจอเคสหลายอย่างที่แบบผู้เช่าออกไปแล้วห้องพังเละเทะหรือหนีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยทิ้งค่าไฟค่าน้ำค่าอะไรให้เรา
ครับ อืม
ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสัญญาต้องดูให้รัดกุมว่าสัญญามันครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างหรือเปล่า
ครับ
คร่าวๆก็จะประมาณนี้ก่อนค่ะ
อืม แล้วปกติแล้วจากประสบการณ์พี่ตุ๊กตาครับ ในบรรดาแต่ละขั้นตอนอันเนี้ย ขั้นตอนอันไหนที่แบบรู้สึกว่าซับซ้อนที่สุด หรือว่าใช้เวลากับมันแบบปวดหัวกับมันมากที่สุด อะไรแบบเนี้ย
ซับซ้อนที่สุดเนี่ยจริงๆแล้วการแต่งห้องเนี่ยไม่ได้ซับซ้อนสำหรับพี่เพราะพี่เป็นคนชอบแต่งบ้านนะคะแต่ว่ามันก็จะมีขั้นตอนที่ปวดหัวคือเราตั้งใจคุมงบสมมุติว่า <chuckles> เราตั้งใจว่าจะแต่งห้องสักแสนหนึ่งบางทีเราความชอบส่วนตัวเข้าไปงบก็บานปลายไปเรื่อยก็มีใช่ไหมคะหรือว่าไอ้พวกตัวสัญญาสัญญาเช่าอย่างเงี้ยค่ะบางทีเนี่ยก็เคยมีที่ว่าเราอาจจะดูไม่รัดกุมเพราะว่าช่วงแรกก็มือใหม่ดังนั้นเนี่ยพอถึงตอนที่เขาออกแล้วทำนู่นนั่นนี่เสียหายแล้วพอเราไปเรียกเก็บค่าเสียหายอย่างเงี้ยก็เกิดเป็นปัญหากันสุดท้ายเราก็จำเป็นต้องแบบเหมือนกับไม่อยากจะให้มันเป็นเป็นคาราคาซังอะพี่ตุ๊กตาเป็นคนไม่ค่อยชอบความยุ่งยากก็อ่ะก็ยอมที่จะต้องแบบไปซ่อมมันเองทั้งๆที่จริงๆแล้วมันเป็นหน้าที่ของผู้เช่าที่เขาทำมันพังแล้วต้องรับผิดชอบให้เราตรงเนี้ยก็ต้องดูแล้วก็ศึกษาข้อกฎหมายให้ดีนะคะสำหรับการปล่อยเช่าพี่ว่า
อื ม เกินไปเยอะเลยใช่ไหมครับ ครับ
ตรงเนี้ยสำคัญมากถึงมากที่สุดกับอีกทีหนึ่งที่ปวดหัว <chuckles> คือผู้เช่าชอบมีปัญหาตอนดึก ไฟไม่มามั่งแอร์ไม่เย็นมั่งหรือนู่นนั่นนี่แล้วคือเราเป็นในฐานะคนปล่อยเช่าอ่ะเราจะต้องดูแลเขาให้ครบ
อืม ก็เหมือนต้องคอยเซอร์วิซ
ใช่ต้องคอย service แต่บางทีเนี่ยคือนิติบุคคลไม่ได้อยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมคะแต่ว่าช่างอาคารจริงๆอยู่ตลอดแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถที่จะแบบ
อาใช่ครับ
contact เขาได้ตลอดเวลาบางทีก็เคยมีนะคะตีหนึ่งตีสองเนี่ยขับรถไปไปห้องเช่าผู้เช่าก็มีแล้วผู้เช่าเป็นผู้ชายเราก็รู้สึกไม่ปลอดภัยนะบางทีอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องหาเพื่อนไปด้วย
ครับ อือฮึ ครับ
ก็อารมณ์ประมาณเนี้ยค่ะอันนี้ก็เป็น part ปวดหัวกับที่ปวดหัวมากที่สุดผู้เช่า เอ่อไม่ไม่ขอระบุสัญชาติไม่ดีผู้เช่าเนี่ยแบบหนุ่มหล่อเลยอ่ะแต่เสร็จปุ๊บเนี่ยทวงค่าเช่าขั้นตอนในการทวงค่าเช่าเนี่ยนานมากเขาไม่ keep commit ไม่จ่ายค่าเช่าตรงเวลาบางครั้งเนี่ยอันนี้คือเราไม่ได้ปล่อยผ่านเอเจนต์อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นความปวดหัวมาก
อืม ครับ
จนสุดท้ายเนี่ยเลวร้ายสุด worst case ติดมา สองสาม เดือนก็ต้องไปบอกให้นิติระงับสัญญาณคีย์การ์ดกับให้เลิกระงับคือน้ำอ่ะไม่ให้แบบ
อืม
ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่ว่าเขาจะได้มาจ่ายค่าเช่าเราอันนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นได้หมดแล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องควรระวังถามว่าปวดหัวที่สุดคือเรื่องไหนบอกว่าปวดหัวเท่ากันทุกเรื่องเพราะฉะนั้นพี่ลูกตาลแนะนำว่าก่อนที่จะปล่อยเช่าเลยเนี่ย
ครับ
qualify ลูกค้าดูให้ดีเขาทำงานอะไรเขาเป็นคนประมาณไหนถ้าเราดูเองไม่ได้ก็อาจจะให้เอเจนต์
อืม ครับ
ยอมเสียหนึ่งเดือนในค่าใช้จ่ายกับเป็นค่าคอมเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่งั้นก็ qualify เองเช็คเองก็ได้
อืม
ค่ะประมาณนั้นค่ะน้องทัช
ขอบคุณครับ ก็สำหรับ episode นี้ก็ประมาณนี้สั้นๆนะครับสำหรับมาพูดคุยกันสั้นๆแบบสนุกๆเกี่ยวกับขั้นตอนการปล่อยเช่านะฮะ
โอเค ค่ะ
ก็สำหรับ episode ต่อไปเดี๋ยวอาจจะมีการเจาะลึกลงไปอีก แต่ว่าเดี๋ยวไว้บอกอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นหัวข้ออะไรนะครับ
โอเคถือว่าเป็นการมาแชร์ประสบการณ์ให้น้องฟังดีกว่าเนาะเพราะว่าเห็นน้องทัช
อืม
plan อยากซื้อห้องมาปล่อยเช่าใช่ไหมคะ
ครับก็ศึกษาจากการฟังพอดแคสต์ตัวเองเนี่ยแหละครับ
<laughs> ก็เนี่ยค่ะเจ็ดโครงการของ Risland เราเดี๋ยวน้องทัชต้องซื้อปล่อยเช่าแล้วเนาะเห็นดูดูอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ ใช่
โอเค
ครับผม
ค่ะ
ได้ episode นี้ประมาณนี้ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ